สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch ด้วยนะคะ ไปเพลิดเพลินกับนิยายเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก EP 8 part 2 พร้อมกันนะคะ จะสนุกสนานมากแค่ไหน ไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ปวริศาได้จัดส่งข้อมูลทั้งหมด และภาพข่าวที่เกี่ยวกับโครงกระดูกที่ถูกค้นพบ ไปให้ทางสำนักพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอก็เดินทางไปพบสารวัตรภาคภูมิที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งให้เขาทราบเกี่ยวกับข้อมูลของวีระชายหนุ่มที่ปิยะเคยสงสัยว่าจะเป็นชู้กับเมียเขาในช่วงเวลาที่เขาไม่อยู่บ้าน ทันทีที่เดินทางไปที่โรงพัก เธอก็มองหาเป้าหมายที่เธอต้องการ เมื่อไม่พบจึงเอ่ยปากถาม จ่ายอดเห็นสารวัตรภูมิไหมคะ จ่ายอดทำหน้าทะเล้นล้อเลียนหญิงสาวก่อนที่จะตอบ คุณป่านทนคิดถึงสารวัตรไม่ไหวจนต้องมาตามหาสารวัตรถึงที่นี่เลยเหรอครับ แต่สารวัตรไม่อยู่หรอกนะครับด้วยความใจร้อนปวริศาจึงไม่ได้สนใจสายตาท่าทางและคำพูดล้อเลียนของจ่ายอดจ่าทราบไหมคะว่าเขาไปไหนสารวัตรออกไปสืบคดีกับจ่าสิงห์ครับคุณป่านเสร็จธุระแล้วก็คงจะกลับมา ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีทางเลือกอื่น ป่านคงต้องไปที่นั่นคนเดียว ถ้าคุณป่านมีธุระสำคัญก็โทรเข้าโทรศัพท์มือถือของสารวัตรสิครับ ไม่เป็นไรค่ะ ป่านรบกวนจ่ายอดบอกสารวัตรด้วยนะคะว่าป่านมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับเขาได้ครับปวริศายิ้มให้จ่ายอดก่อนจะผ่าจากไปด้วยความรีบร้อนในช่วงจังหวะที่เธอกำลังจะเดินลงจากสถานีตำรวจภาคภูมิและจ่าสิงห์พร้อมกับลูกน้องอีกสองคนก็เดินสวนขึ้นมาพอดี เมื่อปวริศาเห็นหน้าของสารวัตรหนุ่มเธอก็เอ่ยทักอีกฝ่ายพร้อมรอยยิ้ม สารวัตรกลับมาพอดีเลยนึกว่าวันนี้ป่านจะไม่ได้เจอกับสารวัตรซะแล้ว คุณมาหาผม สารวัตรหนุ่มถามด้วยความประหลาดใจใช่ค่ะ มีธุระอะไรกับผมคนรักกันจะไปมาหาสู่กันต้องมีธุระด้วยเหรอครับสารวัตรถามคำถามแบบนี้ระวังคุณป่านจะโกรธเอานะครับจ่าสิงห์เอ่ยเตือนเจ้านายหนุ่ม ป่านมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณ จ่าสิงห์ขอตัวกลับเข้าไปด้านในพร้อมกับลูกน้องอย่างคนรู้งานอันที่จริงเขาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าปวริศาจะคุยธุระสำคัญอะไรกับสารวัตรภูมิแต่อยากจะเปิดโอกาสให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันตามลำพังมากกว่า เมื่อจ่าสิงห์เดินกลับมาที่โต๊ะทำงานของตนเองเขาก็ได้ยินคำถามจากเพื่อนรัก ทำไมนายกลับมาคนเดียวแล้วสารวัตรไปไหน สารวัตรกำลังยืนคุยอยู่กับคุณป่านข้างนอกเจอกันแล้วเหรอเจอก็ดีแล้วพอดูท่าทางของคุณป่านคงจะมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับสารวัตรเป็นการส่วนตัวฉันถึงได้เปิดโอกาสให้สารวัตรอยู่กับคุณป่านตามลำพังไงทั้งที่อยากรู้ใจจะขาดว่าคุณป่านจะคุยเรื่องอะไรกับสารวัตรคุณมีเรื่องอะไรจะพูดกับผมเหรอภาคภูมิเอ่ยถามเมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงนิ่งเงียบแม้จะอยู่ด้วยกันตามลำพังปวลิสามองซ้ายมองขวาก่อนจะหันไปฉุดมือสารวัตรหนุ่มให้เดินตามเธอไปตรงที่ลับตาคน มีอะไรเหรอป่านทำไมคุณถึงต้องพาผมมาคุยในที่ลับตาคนแบบนี้ด้วยอย่าบอกนะว่าคุณคิดจะลวนลามผม อย่าพูดออกนอกเรื่องสิคะป่านมีเรื่องสำคัญจะพูดกับสารวัตรจริงๆค่ะมีเรื่องอะไรก็ว่ามาผมกำลังรอฟังอยู่ ป่านหาข้อมูลของนักข่าวอิสระ ที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณนิตยาได้แล้วนะคะจริงเหรอคุณไปได้ข้อมูลของเขามาจากไหนแล้วรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างเล่ามาให้ผมฟังให้หมดเลยนะ ป่านหยิบภาพถ่ายของเขาขึ้นมาดูและมีรุ่นพี่นักข่าวคนหนึ่งเห็นเข้า เขาถามป่านว่ารู้จักชายในรูปนี้ด้วยเหรอป่านบอกว่าไม่รู้จัก และถามเขากลับไปว่าเขารู้จักผู้ชายคนนี้ไหมก็เลยได้ข้อมูลเกี่ยวกับเขามานิดหน่อย พี่เมธเล่าว่าเขาชื่อวีระเป็นนักข่าวปาปารัสซี่ไม่มีสังกัด ป่านก็เลยขอให้พี่เมธจดที่อยู่ของผู้ชายคนนี้ให้ป่านเพราะพี่เมธบอกว่าเคยขับรถไปส่งเขาที่คอนโดครั้งหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะย้ายที่อยู่หรือยังนะคะป่านก็เลยจะมาชวนสารวัตรให้ไปเป็นเพื่อนแต่จ่ายอดบอกว่าสารวัตรไม่อยู่ คุณก็เลยรีบร้อนจะไปที่นั่นตามลำพัง ใช่แล้วค่ะ ป่านตั้งใจที่จะทำแบบนั้นจริงๆถ้าผมกลับมาไม่ทันคุณก็คงจะไม่รอ ป่านไม่ทราบนี่คะว่าคุณจะกลับมาเมื่อไหร่และป่านก็ใจร้อนอยากจะคุยกับเขาให้รู้เรื่อง คุณรู้ไหมว่ามันอันตรายแค่ไหนที่จะไปที่นั่นเพียงคนเดียวทราบค่ะป่านถึงได้มาชวนสารวัตรไปเป็นเพื่อนไงคะ แต่พอดีคุณไม่อยู่แล้วจะให้ป่านทำยังไง เอาที่อยู่ของเขามาให้ผมไม่ค่ะ ถ้าจะไปเราก็ต้องไปด้วยกันแต่ถ้าสารวัตรคิดว่าจะไปตามลำพังคุณก็ต้องไปหาที่อยู่ของเขาเอาเอง ได้ ผมจะไปพร้อมกับคุณ ใครจะยอมปล่อยให้แฟนของตัวเองขึ้นคอนโดของผู้ชายอื่นเพียงลำพังจริงไหม คุณไม่รู้จักเกรงกลัวอันตรายซะบ้างเลยนะไม่รู้หรือไงว่าผู้ชายสมัยนี้มันไว้ใจไม่ค่อยได้ รวมถึงคุณด้วยใช่ไหมคะสารวัตรใครบอก ยกเว้นผมต่างหาก แต่ป่านว่าสารวัตรนี่แหละคือตัวอันตรายที่สุดที่ป่านควรจะต้องอยู่ให้ห่างเขาไว้ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีจะว่าไปการไปพบนักข่าวคนนั้นที่คอนโดของเขาป่านอาจจะปลอดภัยก็ได้นะคะแต่สารวัตรต่างหากที่ต้องระวัง พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง ก็พี่เมธบอกว่านักข่าวคนนี้เขาเป็นเกย์เกย์ที่ไหนจะสนใจผู้หญิงจริงไหมคะสารวัตรแต่ถ้าเป็นผู้ชายมาดแมนอย่างสารวัตรแล้วก็ไม่แน่ถ้าเขาเกิดชอบผู้ชายหน้าโหดหื่นอย่างสารวัตรขึ้นมาแล้วก็บางทีสารวัตรอาจจะได้เรียนรู้ประสบการณ์แปลกใหม่แบบไม่คาดฝัน ไม่แน่นะสารวัตรอาจจะชอบประสบการณ์แบบนี้ก็ได้ มีคนเคยพูดว่าของแบบนี้โดนสักครั้งก็จะติดใจ เรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นกับผมหรอก นั่นสินะใครจะสนใจผู้ชายหน้าโหดอย่างคุณ ถึงเขาจะสนใจผมก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ถ้ากับคุณแล้วก็ไม่แน่ถ้าคุณสนใจอยากจะลองมีประสบการณ์กับผมแบบนั้นบ้างก็บอกผมได้นะ ลองสักครั้งไหม ผมรับรองว่าคุณจะต้องติดใจและประทับใจไม่มีวันลืม จัดระเบียบน้องหมาในป่าของคุณเดี๋ยวนี้เลยนะสารวัตรกล้าดียังไงมาพูดจาแบบนี้กับป่านปวลิสาพูดพร้อมกับรีบเดินหนีผู้ชายหน้าโหดหื่นเพราะเกรงว่าถ้าขืนลีลาชักช้าอยู่อีกแล้วก็ มีหวังเธอจะได้ประเคนหมัดใส่หน้าสารวัตรหนุ่มหน้าโหดนั่นเป็นแน่ คุณจะรีบร้อนไปไหนละปานรอผมด้วยสิรถของผมจอดอยู่ทางด้านโน้นนะภาคภูมิพูดพร้อมกับก้าวเท้ายาวๆไปคว้าข้อมือเธอพร้อมทั้งออกแรงฉุดให้เธอเดินตามไปขึ้นรถเขา เมื่อนั่งอยู่ด้วยกันในรถปวลิสาก็ยื่นที่อยู่ของวีระส่งให้ภาคภูมิชายหนุ่มรับมาดูพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาด้วยความแปลกใจ เป็นแค่ช่างภาพอิสระแต่อยู่คอนโดหรูหราขนาดนี้เชียวเหรอ คุณเคยไปที่คอนโดนั้นมาก่อนเหรอคะสารวัตรใช่เพื่อนของผมเคยพักอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้เขาขายคอนโดนั้นไปแล้วน่าแปลกนะทำไมช่างภาพอิสระถึงได้อยู่คอนโดหรูหราขนาดนั้นได้มันแพงมากเลยเหรอคะไม่ต่ำกว่า30 ล้านโม้หรือเปล่าคะสารวัตรเรื่องจริง คุณอย่าลืมสิว่าคอนโดนั้นตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองราคาของมันต้องสูงเป็นธรรมดาจริงไหม ภาคภูมิขับรถเข้ามาจอดในอาคารที่จอดรถจากนั้นก็ชักชวนให้ปวริสาขึ้นไปที่ห้องพักของวีระพร้อมกัน สารวัตรหนุ่มกดกริ่งที่หน้าประตูห้องรออยู่สักครู่ก็มีชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเดินมาเปิดประตูเขามีเพียงผ้าเช็ดตัวสีขาวผืนใหญ่ที่ปกปิดท่อนล่างของเขาเอาไว้เรามาขอพบคุณวีระ เขากำลังอาบน้ำอยู่ครับ ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นใครมาเหรอที ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามาขอพบนาย วีระโผล่หน้ามายืนข้างตัวชายคนแรกที่เดินมาเปิดประตูให้เขาสวมเพียงชุดคลุมสีขาวโดยผูกเชือกที่เอวไว้อย่างมินเม เผยเห็นแผงอกล่ำสันนายคุยกับพวกเขาเองแล้วกัน ชายคนแรกที่พวกเขาพบเอ่ยขึ้นพร้อมกับเดินกลับเข้าไปด้านในทิ้งให้วีระพูดคุยกับแขกแปลกหน้าตามลำพัง ภาคภูมิแสดงตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณตำรวจมีธุระอะไรกับผมเหรอครับเรามีเรื่องบางอย่างจะสอบถามคุณขอให้คุณให้ความร่วมมือกับเราด้วย ผมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสมอแหละครับ เชิญเข้ามาด้านในก่อนสิครับ วีระพูดพร้อมกับเดินนำสองหนุ่มสาวเข้าไปด้านในห้องพักสุดหรูของเขา จากนั้นก็ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เชิญตามสบายนะครับผมขอตัวสักครู่ ปวลิสาและภาคภูมินั่งรอชายหนุ่มอยู่ที่โซฟา ทั้งคู่ต่างก็มองไปรอบๆห้องเพื่อเก็บรายละเอียด ไม่นานนักวีระและชายหนุ่มอีกคนก็เดินออกมาจากห้องนอนพร้อมกับเดินไปที่ประตูทางออกปวลิสาจ้องมองสองหนุ่มล่ำลากันอยู่ตรงหน้าประตู และเกิดอาการตกตะลึงไปชั่วขณะเมื่อเห็นเขาจูบลากันต่อหน้าต่อตา ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เพียงแต่ไม่คิดว่าทั้งคู่จะกล้าทำทั้งที่รู้ว่ามีคนอื่นอยู่ในห้องนี้ด้วย หญิงสาวรีบหันหน้าหนีเพราะรู้ดีว่ามันเป็นการเสียมารยาทเธอหันไปสบตาของสารวัตรหนุ่มที่มองมาคล้ายจะตำหนิติเตียนเธอจังหวะนั้นเองที่วีระเดินเข้ามานั่งบนโซฟาตัวที่ติดกับโซฟาที่ภาคภูมินั่งอยู่พร้อมกับเปิดประเด็นการสนทนา คุณตำรวจมีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ภาคภูมิเองก็ไม่อ้อมค้อมเขาพูดเข้าเรื่องทันที คุณรู้จักผู้หญิงที่ชื่อนิตยาใช่ไหมครับ ใช่ครับแล้วทราบไหมครับว่าเมื่อไม่นานมานี้เธอถูกฆาตกรรม ผมก็ทราบเรื่องนี้จากหน้าหนังสือพิมพ์มีอะไรเหรอครับคุณตำรวจ จากการสอบถามจากสามีของผู้ตายเขาระบุว่าภรรยาของเขามักจะไปมาหาสู่กับคุณอยู่เสมอก่อนที่เธอจะหายตัวไปจนกระทั่งมีคนมาพบศพ ผมยอมรับครับว่าผมรู้จักและไปมาหาสู่กับเธอจริงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น คุณรู้จักเธอได้ยังไง บังเอิญเพื่อนของเธอรู้จักกับผมเขาก็เลยแนะนำให้ผมรู้จักกับเธอ มีปัญหาอะไรเหรอครับคุณตำรวจ ผมอยากรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกคุณสนิทสนมกัน คนเราจะสนิทสนมกันจะต้องมีสาเหตุด้วยเหรอครับคุณตำรวจ อย่าบอกนะว่าพวกคุณกำลังสงสัยว่าผมจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมไม่รู้ไม่เห็นและไม่มีส่วนพัวพันอะไรกับคดีนี้นะครับ คุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีหรือไม่เราจะพิจารณาและสืบหาข้อเท็จจริงเองแต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณตอบคำถามของเราอย่างตรงไปตรงมา คุณต้องการรู้อะไรก็ถามมาได้เลย ภาคภูมิถามวีระว่าวันเวลาที่ผู้ตายถูกฆาตกรรมนั้นเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนมีพยานยืนยันเรื่องเวลาหรือไม่ จำได้ว่าผมเจอเพื่อนนักข่าวที่รู้จักกันโดยบังเอิญ จากนั้นก็ไปดื่มเหล้าพร้อมกับพวกเขาจนเกือบตี 3ถึงได้แยกย้ายกันกลับ ตอนนั้นผมเมาก็เลยเรียกแท็กซี่มาส่งผมที่นี่ บอกได้ไหม ว่าเพื่อนนักข่าวที่คุณไปพบโดยบังเอิญเป็นใคร เขาเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์ The Bangkok Times คำตอบของวีระทำให้ปวลิสานึกถึงคำพูดของนักข่าวรุ่นพี่ที่แผนกขึ้นมาได้เธอจึงเอ่ยถามอีกฝ่ายเพื่อเช็คข้อมูล คุณหมายถึงพี่เมธเหรอคะใช่ คุณรู้จักไอ้เมธด้วยเหรอมันเป็นนักข่าวสายอาชญากรรมของ The Bangkok Times ถ้าคุณไม่เชื่อคำพูดของผมลองสอบถามจากมันดูก็ได้ ภาคภูมิหันไปสบตาปวลิสาหญิงสาวพยักหน้าเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่วีระพูดมานั้นเป็นความจริง เป็นความจริงค่ะสารวัตรพี่เมธเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ป่านฟัง ก่อนหน้าที่เราจะมาพบกับคุณวีระที่นี่ แล้วทำไมคุณถึงสนิทสนมกับผู้ตาย จนสามีของเขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณกับภรรยาของเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน เราไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างที่เขาคิดนะครับ เมื่อกี้คุณก็เห็นแฟนของผมแล้วนี่ คงไม่ต้องให้ผมพูดออกมาตรงๆหรอกนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่ชอบผู้หญิง และที่ผมต้องพบปะกับเธอ เพราะเธอจ้างให้ผมตามสืบเรื่องราวของใครคนหนึ่งอย่างละเอียด ว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนกับใคร เขาให้คุณตามสืบเรื่องอะไร ผมต้องบอกรายละเอียดด้วยเหรอคะคุณตำรวจ ถ้าไม่อยากตกเป็นผู้ต้องสงสัย ทุกเรื่องที่คุณรู้ คุณก็ต้องบอกเรา เธอให้ผมตามสืบเรื่องของเสี่ยบุรพา แต่ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทำไม นิดเขาถึงต้องการให้ผมสืบเรื่องของเสี่ยคนนี้ และผมก็ไม่ได้ถามด้วย เขาจ้างให้ผมทำ ผมก็รับงานแล้วก็รับเงิน เรื่องของเรา มันก็มีเพียงเท่านี้แหละครับคุณตำรวจ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น ที่คุณกับเธอพบกันเพราะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเสี่ยบุรพาอย่างนั้นใช่ไหม ใช่ครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมนิดเขาถึงอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ แต่ผมก็ไม่ได้ถามอะไรเขาหรอกนะครับ คุณให้ข้อมูลอะไรเธอไปบ้างคะ ก็ข้อมูลทั่วไปแหละครับ นิดก็อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปทำอะไรที่ไหนกับใครบ้าง แล้วก็ให้ผมถ่ายรูปมาให้ คุณยังมีรูปถ่ายเหล่านั้นไหม มีครับ สารวัตรอยากจะดูเหรอครับ ใช่ เดี๋ยวผมไปค้นมาให้ วีระลุกไปค้นหาอยู่สักพัก ก็เดินกลับมายื่นภาพถ่ายปึกหนึ่งให้กับสารวัตรหนุ่ม ภาคภูมิรับมาดู ก่อนจะส่งต่อให้ปวริศา หญิงสาวพิจารณารูปถ่ายเหล่านั้นอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบข้อมูลอะไร ที่จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของปวีนา วิญญาณที่คอยติดตามและหลอกหลอนเธอ แต่เมื่อเห็นรอยสักของใครบางคนในภาพ ก็ทำให้ปวริศารู้สึกคุ้นตากับรอยสักนี้ ราวกับว่าเธอเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นรอยสักแบบนี้ที่ไหน รอยสักนั่น มีอะไรเหรอปาน ไม่มีอะไรค่ะ ปานแค่รู้สึกเหมือนกับว่าเคยเห็นรอยสักแบบนี้ที่ไหนมาก่อน เพียงแต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน ภาคภูมิขอนำภาพเหล่านั้นกลับไปด้วย ซึ่งวีระก็ยินยอมให้เขานำกลับไป ชายหนุ่มสอบถามวีระจนแน่ใจว่าเขาไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของนิตยา แต่ที่สนิทสนมกันนั้นก็เป็นเพราะผู้ตายว่าจ้างให้เขาทำงานให้เธอ ด้วยการสืบเรื่องราวของเสี่ยบุรพา อีกทั้งในช่วงที่นิตยาถูกฆ่า วีระก็มีพยานยืนยันเรื่องเวลา สิ่งเหล่านี้ทำให้เขารอดพ้นจากการตกเป็นผู้ต้องสงสัยไปโดยปริยาย เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการแล้ว ภาคภูมิและปวริศาก็ขอตัวกลับ ระหว่างทางที่เดินมาที่ลานจอดรถนั้น หญิงสาวเหมือนตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตนเอง เธอเงียบมากจนภาคภูมิต้องเอ่ยปากถามด้วยความห่วงใย ด้วยเกรงว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเธอ ตอนไปสอบถามข้อมูลจากสามีของนิตยาจะย้อนกลับมาอีกครั้ง แต่เมื่อเห็นว่าเธอสวมใส่สร้อยพระที่เขาให้ ก็ทำให้โล่งใจไปได้เล็กน้อย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ปวลิสาบอกว่าเธอสบายดีรวมถึงขอดูรูปถ่ายที่เขานำติดตัวกลับมาอีกครั้งเพราะเธอรู้สึกคุ้นตารอยสักคนสนิทของเสี่ยบุรพา แต่นึกอย่างไรก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นรอยสักแบบนี้ที่ไหน จนอีกนานต่อมา เธอจึงนึกได้ว่ารอยสักที่เธอรู้สึกคุ้นตานั้นที่แท้ก็เป็นรอยสักแบบเดียวกับผู้ชายที่จับตัวเธอกดน้ำในฝันนั่นเอง สารวัตรหนุ่มหันไปพูดกับหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างตัวว่าวันนี้เขาไม่สามารถขับรถไปส่งเธอที่บ้านได้เพราะเขามีงานสำคัญที่จะต้องกลับไปทำ ปวลิสาจึงขอติดรถเขาไปลงที่สถานีตำรวจจากนั้นเธอก็จะต่อรถกลับบ้านเอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขและกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ